นี่คือวิวเมืองนะครับ ที่วังทอปคาปิครับ ทอปคาปิ มีทั้งหมดประมาณ3ชั้นนะฮะ คือเป็นคำว่าชั้นนี่ก็คือความระดับความลึกก็มีฮาเลมอยู่ ด้วยนะครับ ก็สวยงามไฮโซเมื่อกี้มีพิพิธภัณฑ์เข้าไปดูพวกมรกตพวกเพชรเครื่องเพชรเครื่องทองนะครับ สุดยอดจริง อากาศดีมากนะครับประมาณ10 องศา 5 องศา เพลินๆไปคือวังนี้ครับเป็นชัยภูมิที่ดีมากครับก็หันปืนใหญ่ใส่ทะเลได้เลยครับใครบุกเข้ามานี่โดนถล่มด้วยป้อมนี้ก่อนนะ เมื่อก่อนสงครามของเขาเยอะครับ ก็ค่อนข้างจะเก่งเรื่องรบเลย สวยงามแปลกตาครับน่ามาครับตุรกี